สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงลูกหนังโลกกับ Inside Sports ครับ เริ่มต้นด้วยทางด้านลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขายังคงต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแต่ว่าจะต้องเป็นนักเตะที่ใช่เท่านั้นนะครับ เจอร์เกนคล็อปจึงจะดึงเข้าสู่ทีม นี่มาจากทางด้านฟาบริซิโอโรมาโน่ครับกูรูชื่อดัง หลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับเริ่มทยอยมีการเสริมทัพด้วยการควักกระเป๋าจ่ายเงินให้กับทางด้านไบรตันในการดึงตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เข้าสู่ทีม พวกเขาก็เอาทางด้านโซบอสไลน์เข้าสู่ทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ล้วนแล้วเป็นนักเตะที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ จริงๆแล้วอีกหนึ่งตำแหน่งที่พวกเขาต้องการอยากได้มากที่สุดก็คือกองหลังครับ ถึงแม้ว่ากองกลางก็มีความสำคัญ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับบอกว่าผมจะบอกอย่างนี้นะว่าลิเวอร์พูลนี่พวกเขาจะทำสิ่งนั้นก็ต่อเมื่อพวกเขาค้นพบนักเตะที่ใช่เท่านั้น พวกเขาไม่ต้องการที่อยากจะใส่เงินสำหรับนักเตะที่ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นักเตะเป้าหมาย นี่คือไอเดียของพวกเขา แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว complete ในเรื่องของมิดฟิลด์เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะไปหานักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็กำลังจะได้ทางด้านกวาดิโอนะครับจากอาร์แบไลซิก แล้วนักเตะคนไหนล่ะที่อยู่ในเป้าหมายของลิเวอร์พูล football อินไซเดอร์ครับบอกว่ากอนซาโล อินาซิโอนี่ก็นักเตะชาวโปรตุเกสนะครับของสปอร์ติ้งก็เป็นนักเตะที่เจอร์เกนคล็อปต้องการจะได้ตัวนะฮะที่นิวคาสเซิลก็อยากจะได้นักเตะคนนี้ด้วย นอกเหนือจากนั้นก็เคยมีข่าวกับนักเตะของวอลฟส์บวกนะครับมิกกี้แฟนเดอร์เฟนนี่ก็อีกหนึ่งนักเตะนะครับอายุน้อยๆครับแต่ว่าคนนี้นี่ต้องสู้กับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เจอร์เกนคล็อปต้องการจะได้นักเตะเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับเพื่อที่ว่าจะเล่นในระบบแบ็กโฟร์ หรือสามารถจะเปลี่ยนมาเล่นในระบบแบ็กทรีก็ได้ครับแล้วก็ดันทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยขึ้นไปเล่นในบทบาทใหม่เห็นมาแล้วนะครับกับทางด้านทีมชาติอังกฤษ ข่าวข่าวของดูซานบราโฮวิชในช่วงนี้ก็มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่แหมต้องบอกว่าร้อนแรงกว่าเก่าครับ ดูซานบราโฮวิชศูนย์หน้าของยูเวนตุสกลายมาเป็นหนึ่งในเป้าหมายของปารีสแซงต์แชร์แมงในซัมเมอร์นี้แล้วนะครับท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของทางด้านคิลิยันเอ็มบัปเป้ หลังจากที่เอ็มบัปเป้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ต้องบอกว่าแตกหักกันไปแล้วอะนะครับการให้สัมภาษณ์ล่าสุดเดี๋ยวมีอีกนะนะครับเดี๋ยวดูข่าวของทางด้านดูซานก่อนแล้วกันนะครับ โดยทางด้านดูซานบราโฮวิชศูนย์หน้าของยูเวนตุสนี่ก็คาดว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมอยู่แล้วนะครับในซัมเมอร์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวลือกับหลายต่อหลายสโมสรครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังได้ออกมาบอกว่าดูซานบราโฮวิชเป็นหนึ่งใน shortlist ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงต้องการอยากจะได้ตัวในเวลานี้ เขาเคยเกือบที่จะได้ย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นอยู่กับฟิออเรนติน่าแต่สุดท้ายแล้วยูเวนตุสครับสามารถที่ดึงเขาไปอยู่ด้วยด้วยราคาค่าตัว หกสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ฟอร์มการเล่นสมัยที่อยู่กับฟิออเรนติน่าโดดเด่นมาก แต่ว่าการย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสฟอร์มของเขาก็ drop ลงมา หกสิบสาม เกมยิงไป ยี่สิบสาม ประตูกับทำได้อีก หก แอสซิสต์ สิบแปด เกมหลังสุดของเขาทำได้แค่ สี่ ประตูเท่านั้นเอง ยูเวนตุสนี่ก็โดนตัดไป สิบ แต้มนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ฤดูกาลหน้านี่ได้ไปแค่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเท่านั้นเอง จากเหตุผลดังกล่าว ยูเวนตุสก็เลยจำเป็นจะต้องขายนักเตะออกไปนะครับ ดูซานวาราโฮวิชยังคงมีสัญญาอยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบหก เชลซีต้องการจะได้ดูซานนะครับ แต่ว่าคือก็ไม่ใช่เป้าหมายหลักทีเดียว เพราะเขาอยากจะเอาดูซานนี่ไปแลกกันกับทางด้านโรเมลูลูกากู ในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกพวกเขาตอนนี้เป้าหมายคือแฮร์รี่เคนครับ ก่อนหน้านี้ก็อยากจะได้ดูซานนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ ก็คือแฮร์รี่เคนเท่านั้นเอง ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ หลังจากไม่มีลีโอเนล messi พวกเขาไปเอาทางด้านลีกังอินกับมาโกแอสเซนซิโอแนวรุกเข้าสู่ทีมสองคนนะครับ นอกเหนือจากนั้นนักเตะในตำแหน่งกองหลังกองกลางก็เสริมมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิลานสคิเนีย อูกาเต้ รวมถึงทางด้านลูคัสเฮอร์นันเดส แต่ว่าลุยส์เอริเก้นี่ยังไม่พอครับ ยังคงต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งศูนย์หน้าอยู่ จะว่าไปแล้วนี่ Mbappe อยู่หรือไม่อยู่ยังไงก็ต้องหาศูนย์หน้าหมายเลขเก้านะครับ แล้วตอนนี้พวกเขาต้องการอยากจะได้ดูซานะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีการพบปะพูดคุยกับอาร์แบไลป์ซิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ภายในสัปดาห์นี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาสามารถที่จะคว้ากวาดิโอ นักเตะกองหลังของทางด้านทีมชาติโครเอเชียนี่เข้าสู่ทีมได้ครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับออกมารายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ได้มีการยื่นข้อเสนอครั้งแรกไปแล้วนะครับ บวกกับ add-on แต่ก็โดนปฏิเสธมาครับ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรบวก add-on ยังห่างครับอาร์แบไลป์ซิกนี่ต้องการจะได้ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ยังไม่ยอมแพ้นะครับ พวกเขาจะกลับไปพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง เป็นที่เข้าใจกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางด้านกวาดิโอได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ย้ายมาอยู่กับอาร์แบไลป์ซิกนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยราคาค่าตัว สิบหกจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ครับ ปัญหาคือเขายังคงมีสัญญาอยู่กับทีมอีกยาวนานเหลือเกินนะครับ สัญญาของเขา จะหมดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แหมเพิ่งจะมีการขยายสัญญากันเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ อาร์แบไลป์ซิกดีต้องบอกว่ามีความได้เปรียบครับ แต่ว่าอาร์แบไลป์ซิกเขาก็ยอมรับนะครับว่าตัวนักเตะดีแจ้งแล้วว่าต้องการอยากจะย้ายไปเล่นกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้สัญญาส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเนี่ยครับเรื่องของค่าตัวท่านเองครับว่าจะสรุปกันที่เท่าไหร่ จะลดจากราคาที่อาร์แบไลป์ซิกตั้งเอาไว้ได้หรือเปล่าครับที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หลังจากที่บาเยิร์นมิวนิกได้มีการยื่นข้อเสนอรอบที่สองให้กับทางด้านฮอสเปอร์นะครับในการที่ขอซื้อตัวแฮร์รี่เคนศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษเข้าสู่ทีม รอบแรกนี่ยื่นไปนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร ปรากฏว่าโดน reject ครับ รอบนี้ up ขึ้นไปครับอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโร ก็คิดเงินเป็นเงินปอนด์ก็ หกสิบแปดจุดสี่ ล้านปอนด์ครับ แต่ว่า Daily Mail นะครับสื่อชื่อดังในอังกฤษก็บอกนะครับว่าความพยายามครั้งที่สองของบาเยิร์นมิวนิกก็จะไม่ประสบความสำเร็จครับ เพราะว่าท็อตแนมฮอสเปอร์พวกเขาก็เตรียมที่จะปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว เหลือสัญญาอยู่กับทีมอีกแค่ปีเดียวนะครับศูนย์หน้าวัย ยี่สิบเก้า ปี โทมัสทูเคิลนี่ได้มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับแฮร์รี่เคนไปแล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้ทางด้านแดเนียลเลวีนี่ไม่พอใจครับว่าไปพูดคุยกันลับหลังได้ยังไง ถึงตอนนี้แฮร์รี่เคนยังไม่ได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับอังเก้เกี่ยวกับอนาคตของเขาแผนงานว่าจะเป็นยังไงบ้าง มีแค่แดเนียลเลวีคนเดียวครับที่ตอนนี้พยายามจะดึงเกมอยู่แดเนียลเลวีนี่ได้มีการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับแฮร์รี่เคนพิจารณาไปแล้ว แต่ว่าตัวนักเตะนี่ยังไม่พร้อมครับที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ เขาขอคุยกับทางด้านอังเก้ก่อนครับ แล้วค่อยออกมา confirm อีกครั้งหนึ่งว่าจะเอายังไง ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ถ้าแฮร์รี่เคนเดินไปบอกแดเนียลเลวีว่าผมไม่อยู่แล้วผมจะไปแล้วแดเนียลเลวีจะขายแฮร์รี่เคนออกจากทีมหรือเปล่าครับ หรือว่าจะมีมุกไหนมาอีกครับ หรือว่าจะลองดึงเกมเล่นเกมเสี่ยงดูครับ ถ้าหากไม่ขายรอบนี้นี่ มกราแฮร์รี่เคนเซ็นล่วงหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็ซัมเมอร์หน้าย้ายออกจากทีมแบบฟรีๆครับ อดีต Sporting Director ของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับลีโอนาร์โดนี่ก็ได้ออกมาพูดถึง Mbappe ครับ โดยเขาแนะนำปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับว่าปล่อย Mbappe ออกจากทีมไปเลยครับ ถึงเวลาแล้วครับที่จะปล่อยนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้ออกจากทีม เขามันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะปล่อย Mbappe ออกจากทีมไป ไม่ว่าจะด้วยอะไรยังไงก็ตาม ให้สัมภาษณ์กับทางด้านเลอกิฟครับปารีสแซงต์แชร์แมงมีมาก่อนที่จะมี Mbappe และมันจะยังคงมีอยู่ต่อไป เขาอยู่ที่ปารีสเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น หก ปี แล้วตลอดระยะเวลา หก ฤดูกาลที่ผ่านมา มี ห้า สโมสรที่สามารถจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ ก็คือเรอัลมาดริดสองสมัยนะครับ ลิเวอร์พูล บาเยิร์นมิวนิก เชลซี แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วทุกทีมไม่มี Mbappe เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าต้องมีเขาทีมจึงจะประสบความสำเร็จ โอ้โห เล่นหนักเหมือนกันครับ ด้วยพฤติกรรมของเขาตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา Mbappe ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาไม่สามารถจะเป็นผู้นำของทีมได้ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมก็จริง แต่ว่าเขาไม่ใช่ leader เขาเป็นคนจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมมากๆ แต่เขาไม่ใช่คนที่สร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นมันยากที่จะสร้างทีมโดยมีเขาเป็นศูนย์กลาง ฤดูกาลที่ผ่านมานี่เฉพาะในลีกเอิง Mbappe ก็ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูนะครับ ก็คว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของทางด้านลีกเอิงเป็นสมัยที่ ห้า ติดต่อกัน ราคาค่าตัวนี่ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ยังคงต้องการอยากจะได้อยู่ที่ สองร้อย ล้านยูโรครับ พอล ป็อกบาอาจจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะซูเปอร์สตาร์รายล่าสุดนะครับที่จะได้ย้ายไปค้าแข้งในลีกของซาอุดิอาระเบีย อัลอิติฮัดครับ ทีมดังในซาอุดิอาระเบียได้มีการยื่นข้อเสนอให้กับพอล ป็อกบาพิจารณาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดิมาซิโอครับออกมาคอนเฟิร์มครับแล้วพอป็อกบานี่ก็บินไปที่ซาอุแล้วด้วย เอแล้วไปที่สนามฝึกซ้อมของอัลอิติฮัดด้วย ไปตกลงรายละเอียดหรือเปล่า ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ป็อกบาจะออกมาระบุนะครับว่าเขายังคงต้องการที่อยากจะอยู่กับยูเวนตุสต่อไป อยากจะพิสูจน์ให้แฟนบอลได้เห็นครับว่าเขายังมีความสามารถ ข้อเสนอที่อัลอิติฮัดยื่นให้กับพอล ป็อกบานะครับ สาม ปี เขาจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรครับ ก็ตกปีละ สามสิบสาม ล้านยูโรนะครับสำหรับอดีตนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเอเจนต์ของเขาเนี่ยพยายามครับที่จะให้ป็อกบาย้ายไปเล่นในลีกของทางด้านซาอุดิอาระเบียให้ได้ครับ แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ